สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอตัว Wireless Camera Endoscope นะครับ ซึ่งจะเป็นชนิดแบบไร้สายนะครับ ก็คือ ในตัว Wireless Camera ตัวนี้นะครับ จะสามารถถ่ายภาพ นิ่งนะครับ แล้วก็ถ่ายบันทึกวิดีโอได้นะครับ โดยสามารถเชื่อมต่อเข้ากับชุดของมือถือแท็บเล็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือ iOS ได้หมดนะครับ ในส่วนประกอบของตัว Camera Wireless ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัว Camera นะครับ พร้อมกับ Handle นะครับ ซึ่งก็จะมีตัวบังคับ control ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มสำหรับบันทึกภาพ บันทึกวิดีโอจะใช้ปุ่มเดียวกันนะครับ จะมีตัว C coupler นะครับ สามารถปรับโฟกัสได้นะครับ และก็ชุดนี้ก็จะมีในส่วนของสำหรับชาร์จมาให้นะครับ ในส่วนของชาร์จแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยจะถูกเก็บอยู่ในตัวด้ามนะครับ เราสามารถถอดทำการชาร์จได้ หรือเราจะเสียบชาร์จได้เลยนะครับ โดยตรงกับตัวขั้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคาเมล่า ระดับ Full HD นะครับ สามารถบันทึกภาพและวิดีโอได้ โดย ผ่านทางช่องทางของแอปพลิเคชันนะครับ Endoscope นะครับ เมื่อเราต้องการใช้งานนะครับ เราจะต้องโหลดตัวแอปพลิเคชัน Endoscope เข้าไว้ในมือถือหรือแท็บเล็ตก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเปิดตัวสวิตช์การใช้งานของตัว Camera นะครับ แล้วก็เข้าในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะต่อผ่านมือถือหรือแท็บเล็ตก็แล้วแต่ เราสามารถดูได้ทั้งในส่วนของจอนะครับ ทั้งในส่วนของจอมือถือนะครับ หรือจะต่อพ่วงเข้ากับจอมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ ทั้งนี้ในส่วนนี้นะครับ ก็จะ สามารถประกอบการใช้งานกับตัว scope ได้ทุกไซส์นะครับ โดย ต่อเข้ากับตัว light source ชนิด mobile นะครับ ซึ่ง light source ชนิด mobile ตัวนี้จะเป็นชนิด LED ขนาด 5 วัตต์นะครับ สามารถ ต่อพ่วงเข้ากับตัว scope ได้เลยนะครับ นี่ก็คือพร้อมใช้งานนะครับ เปิดไฟนะครับ แสงก็จะออกนะครับ เมื่อเราต่อ โหลดแอปพลิเคชัน Endoscope แล้วนะครับ และเราก็ ต่อเข้ากับตัว มือถือนะครับ โดยเราจะต้องใส่ password ให้เรียบร้อยนะครับ password นี้เราจะให้ก็ต่อเมื่อเราให้ลูกค้านะครับ ในส่วนของตัว password กรณีนี้นะครับ ผมต่อเชื่อมเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัว Camera กับตัว โทรศัพท์มือถือนะครับ เมื่อเราต่อเข้าเรียบร้อยแล้ว เชื่อมสัญญาณแล้วนะครับ ไปที่แอป Endoscope เครื่องก็จะสามารถทำงานได้ทันทีนะครับ อย่างเช่นในส่วนตัวนี้นะครับ เราสามารถทำงานต่อได้เลยนะครับ สามารถบันทึกภาพนะครับ กด ทีหนึ่งก็บันทึกภาพได้นะครับ กดค้างไว้นะครับ จะเป็นการบันทึกวิดีโอ นะครับ ซึ่งเราสามารถ control ได้จากตัว Handle นะครับ หรือเราจะสามารถ control ได้จากตัวหน้าจอมือถือนี้ได้เช่นกันนะครับ ในตัว control ด้านหลังก็จะมีในส่วนของ Auto White Balance นะครับ สามารถกดเพื่อ ตั้งแสงสมดุลสีขาวนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ในส่วนตัว เราจะดูผ่านทางมือถือแล้ว เรายังสามารถต่อผ่านตัว อะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งต่อเข้ามอนิเตอร์อีกเครื่องหนึ่งได้นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมจะลองต่อเข้ากับตัวมอนิเตอร์อีกเครื่องหนึ่ง โดยจะต้องมีตัวอะแดปเตอร์ ออกเป็นสาย HDMI ไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถต่อออกมอนิเตอร์ได้เลยทันทีดูได้ผ่านทั้งมือถือและ ตัวมอนิเตอร์พร้อมๆกันนะครับ ก็เหมือนกันครับ เราสามารถบันทึกภาพและวิดีโอได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว control นะครับจาก Handle หรือจากตัวมือถือ ซึ่งจะมีเมนูอยู่ด้านข้างนะครับ เราสามารถ จัดการในส่วนตรงนี้ได้ และเราสามารถเรียกดูได้ด้วยเช่นกันนะครับ เช่นตอนนี้ผมจะเรียกดู เราก็จะเรียกดูในส่วนของ ตัว คลังภาพหรือคลังวิดีโอก็แล้วแต่นะครับ ผมจะแตะเข้าไปในส่วนเมนูของคลังภาพนะครับ แล้วก็จะแตะเข้าไปในส่วนที่เก็บไฟล์ภาพหรือไฟล์วิดีโอก็แล้วแต่นะครับ เช่นกรณีนี้ผมจะแตะเข้าไปดูที่ไฟล์ภาพนะครับ ต่างๆที่เราบันทึกไว้ นะครับ หรือเราจะเข้าไปดูในไฟล์ของวิดีโอก็ได้เช่นกันนะครับ นี่ก็จะเป็นไฟล์ของส่วนวิดีโอที่เราบันทึกไว้ นะครับ ซึ่งจะเก็บอยู่ในมือถือ และเราสามารถส่งต่อผ่านจากมือถือเข้าทางไลน์หรือทาง ช่องทางต่างๆ ได้หมดนะครับ ในส่วน นี้ตัว Camera Wireless ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ ใช้งานได้สะดวกนะครับ ออกแบบมาให้เหมาะสำหรับแพทย์ผู้ใช้นะครับ มีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ทำการส่องตรวจได้อย่างแม่นยำนะครับ สนใจติดต่อบริษัท Universal Quality จำกัดครับ